สวัสดีครับผม โอ้ เฮ็ดงานคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้ก็ได้ นี่แหละครับ งานก็ได้ถอนหญ้าเนาะครับผม ฝนก็ตกเนาะครับผม ฝนก็ตกเนาะครับผม โอ้ เป็นแนวใดเนาะครับผม
สู้ๆ ครับ
สู้ๆ เฮ็ดงานในช่วงสถานการณ์ตึงเครียดเนาะครับผม เฮ็ดไปก็ระแวงไปเนาะครับผม
ไปครับผม
แต่ว่าตอนนี้ผมก็สิเข้าฮ่มก่อนเนาะครับผม <laughs> ฝนตกครับผม นี่แหละครับ ถอนหญ้าอะโวคาโดเนาะครับผม อะโวคาโดปลูกใหม่เด้อครับผมนี่ งามๆ เนาะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ยังบ่ปกติปานใดเนาะครับผม เฮ็ดงานไปก็ระวังหน้าระวังหลังไปเนาะครับผม <coughs> เพื่อนๆ แรงงานเฮาก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยเนาะครับผม ขอให้อยู่รอดปลอดภัยทุกคนเนาะครับผม สำหรับพวกผมก็ระวังอยู่ครับผม ระวังตัวอยู่ ก็รอเบิ่งสถานการณ์ต่อไปเนาะครับผม ว่าสิดีขึ้นบ่หรือเป็นแนวใดเนาะครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมก็สิเข้าฮ่มก่อนเนาะครับผม ฝนตกเนาะครับผม ก็ผมก็ติดตามข่าวเรื่อยๆ แหละครับผม ทั้งในโทรศัพท์ ทั้งในไลน์กลุ่มเนาะครับผม ก็ติดตามไปเรื่อยๆ เนาะครับผม ติดตามสถานการณ์ไปเรื่อยๆ ก็หวังว่า ก็ขอให้ดีขึ้นเนาะครับผม อย่าให้เลวร้ายไปกว่านี้เนาะครับผม ก็สู้ๆ ไปนำกันเนาะครับผม โอ้ เป็นแนวใดเนาะครับ
ลี้ฝนครับ
ลี้ฝน
ครับ
โทรกลับบ้านแล้วบ่ครับมื้อนี้
โทรเบิดมื้อ
เบิดมื้อ <laughs> ผมก็คือกันละครับผม ลูกเมียก็นอนบ่หลับเนาะครับผม ก็เฮ็ดแนวใดได้เนาะครับผม บางทีสถานการณ์ดีขึ้นเนาะครับผม ก็ได้เฮ็ดงานต่อ ก็รอเบิ่งไปเนาะครับผม รอเบิ่งไป สถานการณ์เนาะครับผม <coughs> โอ้ ลูกน้องก็เห่าเด้อ เห็นไผกายไปไกลมาก็ได้ สูจะมาพากันมานอนควัดหม่องนอนอยู่นี่นะ
โอ้ย จนร้อน
ลูกพี่ก็สิเบิ่งคือกันล่ะครับผม ลูกน้องก็เป็นแนวใดบุนี่ นอนเว็นดีแท้นี่ ฝนก็ตกเนาะครับผม ฝนก็ตก โอ้ย ก็สู้ๆ ไปนำกันเนาะครับผม เป็นแนวใดก็โกโฮมบ้านเฮาพุ้นล่ะครับผม ผมก็ได้รอไปเนาะครับผม สำหรับมันคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะครับผม ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับผม แรงงานต่างแดนเฮาในอิสราเอลเนาะครับผม ก็สวัสดีครับ